วันนี้ เราจะพาท่านมาชิม เมล่อนไข่มังกร สายพันธุ์ญี่ปุ่น ตอนนี้เราก็นำมาชั่งกิโล ลูกนี้ สามกิโลครึ่งครับ เมล่อน ไข่มังกร เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น ลูกนี้ก็ลักษณะ ตาข่าย ออกเป็นตาทีสวย เดี๋ยว ลองมาดู ด้านด้านบนนี้ครับนี่ครับ ก็คือสัญลักษณ์เขาบอกว่าแก่ ก็คือ เมลอนถ้าเกิดว่าวัตจุกเขาเหี่ยวก็จะเป็น เมลอนที่หวานมากแล้วเนื้อ เขาจะมีสีเหลืองทอง เดี๋ยวเราก็จะ มาผ่า แล้วก็มาชิมกัน ครับ ลูกนี้ถือว่าเป็นเมลอนที่ ลูกสมบูรณ์แล้วก็น้ำหนัก สามกิโลครึ่ง เขา เล่ากันว่าถ้าเมลอน ถ้าน้ำหนักมาก รสชาติจะดี เดี๋ยวเราก็มาผ่าชิมแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่า ลูกใหญ่หรือลูกเล็ก ที่จะอร่อยกว่ากัน สีสันเป็นยังไง ครับ สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ก็ เดี๋ยวนำ เรื่องราวมาฝากให้ท่านได้ชม ครับ เดี๋ยวเรามาลองผ่าชิม เมลอน สายพันธุ์ญี่ปุ่น ก็คือ เขาเรียกเมลอนไข่มังกรครับ เดี๋ยวเรามาผ่า กันเลยครับ เดี๋ยวเราดูลายที่มัน ที่มันตรงเส้นเราจะได้ผ่าออกมา เนื้อ เจ้าของสวนเขาบอกว่าเป็นสีเหลือง สีเหลืองทอง โอ้โหสีมันกรอบกรอบเลยครับ เขาแนะนำเจ้าของสวนก็แนะนำว่า ถ้าเราจะผ่า เมลอน หรือว่าเราจะรับประทานเมลอน สายพันธุ์ ไข่มังกร คือเราจะต้องนำไปแช่ตู้เย็นก่อน ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสีด้านในจะเป็นสีอะไรครับ โอ้แต่ความหอมมาเลยครับ ความหอมขึ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน ก็ เป็นเมลอนที่ใหญ่ตั้งแต่ ซื้อมารับประทาน ก็เป็นเมลอนที่เขาเรียกเมลอนยักษ์ นี่ครับ เนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองทอง ซึ่ง มีความหอม มีความหอมมากๆแล้วก็ คือเรา วิธีที่เราจะทานเมลอนเราต้อง นำไปแช่ตู้เย็น ให้เย็นจัด แล้วเนื้อเขาจะกรอบ ครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูครับ ตอนนี้เราก็มาได้ เวลาชิม เมลอนไข่มังกร ครับ เดี๋ยวเรา เอามีดผ่า เอามีดปอกด้านล่างออก ปอกเปลือกออก ก็ นี่ครับ ปอกเปลือกออกแล้วเราก็ มาทดลองทานกันแต่เสียงได้ยินความกรอบ ความหอม เมลอนยักษ์ หรือว่าเมเมลอนไข่มังกรเดี๋ยวลองมาชิมกัน ทางตรงเลยครับ ขอบอกว่า ความหอม ความกรอบ ตั้งแต่เคย ทานเมลอนมา ผมว่า เมลอนไข่มังกร ตอบโจทย์ครับ อร่อยจริงครับ แล้วความหอม นุ่มนวลแล้วกรอบ ไม่ผิดหวังเลยครับ คำที่สองนี่ บอกได้เลยว่า ท่านที่จะซื้อเมลอนไข่มังกรหรือเมลอนยักษ์ ให้ซื้อลูกใหญ่ แล้วรสชาติจะดี สมคำเล่าลือ ผมเองก็เป็นคนที่ทานเมลอนอยู่ แต่ก็ไม่ไม่เคยได้ทานรสชาติแบบนี้ ไม่ไม่ พูดง่ายๆว่า เสียเงินซื้อแล้ว สมราคา ครับ เสริมทรัพย์การันตีว่า ท่านที่ทานเมลอน มาทดลองทานเมลอนไข่มังกรดู ของเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น ลองหาซื้อตามห้าง เลือกลูกใหญ่ๆครับ แล้วรสชาติจะไม่ผิดหวัง อร่อยมาก ถือว่าเป็น ทานเมลอนที่คุ้มค่าสมราคา ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง <coughs> ฤดูฝน ผมคิดว่าเมลอน มันจะไม่ค่อยหวาน แต่ก็ พอทานเมลอนไข่มังกรแล้ว พลิกความคาดหมายเลยครับ เรียกว่า ถ้าได้รับประทานแล้วจะบอกว่ามันมันเป็นอะไรที่มันสุดยอด เมลอนไข่มังกร ครับ ลองไป หาซื้อชิมดูครับ ขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิป ดีๆมีสาระ สวัสดีครับ